ครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับสวัสดี ท่านผู้ชมครับ
พบกันเช่นเคยครับรายการบอกเล่า 90 กับสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยนะครับ วันนี้ผมดร.โรจนศักดิ แสงธศิริวิไลเลขาธิการสมาคมก็มาทำรายการเหมือนเดิมครับผม
ครับผมดร.ชยันต์พิสิฐ สมานสวนนายกสมาคมก็มาทำหน้าที่เหมือนเดิมครับผม
ครับ สำหรับแขกรับเชิญวันนี้นะครับของเราก็คือท่านดร.สมชาย สาโรวาทซึ่งท่านเป็นประธานคณะทำงานเพื่อการขับเคลื่อนโครงการรณรงค์ให้ผู้แทนปวงชนและผู้มีส่วนร่วมทางการเมืองได้ตระหนักในบทบาทสิทธิหน้าที่และความรับผิดชอบเพื่อพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนด้วยคำขวัญ keyword นะครับกราบสวัสดีท่านอาจารย์สมชัยทีครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบคุณ
สวัสดีครับท่านครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ต้องขอขอบคุณที่ท่าน สละเวลามาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้ง
ครับ
อบต.นะครับซึ่งจะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายน 2564 นะครับวันนี้บอกเล่า 90 ของเรานะครับทำรายการขึ้นมาเพื่อเชิญชวนพี่น้องผู้มีสิทธิ์การเลือกตั้งมาช่วยกันในการรณรงค์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการห้ามซื้อสิทธิ์ขายเสียงใช่ไหมครับ
ครับ
ครับผมเชิญครับท่านครับ
ครับขอบพระคุณครับ ผมขอเรียนว่าโครงการรณรงค์ในครั้งนี้
ครับ
มาจากการที่คณะอนุกรรมาธิการติดตาม เสนอแนะเร่งรัดนะสำหรับเรื่องของแผนปฏิรูปประเทศ
ครับ ครับ
นะซึ่งอยู่ในคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชน
ครับ
ตัวนี้เป็นหลักใหญ่ นะจริงๆแล้วเนี่ยอนุกรรมาธิการชุดนี้
ครับ ครับ
ทำหน้าที่ในแง่ของการเร่งรัด นะและติดตามกระบวนการขับเคลื่อนต่างๆในการปฏิรูปประเทศซึ่งมีเรื่องของการให้ความรู้และความเข้าใจแก่ประชาชน
ครับ
อยู่ในส่วนนี้ด้วย
ครับ
อนุกรรมาธิการก็ได้มีการพิจารณาเรื่องหลายเรื่องครับไม่ใช่เฉพาะเรื่องนี้แต่เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการที่จะทำให้ประชาชนมีความเข้าใจในบทบาทสิทธิและหน้าที่ของตัวเองอย่างไรบ้าง
ครับ
นะก็ไม่มีการคิดขึ้นว่าน่าจะพยายามที่จะก็เรียกปลูกฝังสร้างค่านิยมมีความขวัญให้เขามีความรู้สึกในส่วนนี้ตั้งแต่เริ่มที่อนุกรรมาธิการทำงานมา
ครับ
ตอนนั้นมีท่านประธานอนุกรรมาธิการคือท่านเจเด็ดอินสว่างนะครับท่านเป็นสวอยู่
ครับ ครับ
ในชุดของคณะกรรมาธิการแล้ว ก็ทำเรื่อยมาจนกระทั่งเมื่อตอนประมาณเดือนสิงหาคมปี 2564 เนี่ย
ครับ
ก็มีการปรับให้เป็นโครงการเพื่อที่จะรณรงค์ให้ชัดเจนขึ้นนะครับโดยที่ ไม่ใช่เน้นไปที่เฉพาะประชาชน แต่ต้องเน้นไปที่ปวงชน เขาเรียกผู้แทนปวงชน
ครับ
นะก็คือข้าราชการด้วยหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเลือกตั้งจะต้องมีส่วนในการที่จะเข้าใจและตระหนักในถึงบทบาทและหน้าที่ของตัวเองด้วยนะไม่ใช่ให้ประชาชนไปเลือกอย่างเดียวนะแต่ฝ่ายราชการจะต้องมีบทบาทตัวเองด้วยที่จะทำยังไงบ้าง
โดยเฉพาะกลตป่ะฮะท่านประธาน
กกต.ก็เป็นจุดใหญ่ในการเลือกตั้งนะเน้นในเรื่องของการเลือกตั้งแต่หน่วยงานอื่นก็ต้องเกี่ยวข้องด้วยเช่นเรื่องของพวกส่วนปกครองส่วนท้องถิ่นนะการบริหารในจังหวัดก็ตามหรือแม้แต่ในระดับกทม.หรือว่าพัทยาเชียงใหม่ซึ่งเป็นเมืองใหญ่
จุดใหญ่ อืม
ก็ต้องมีบทบาทในเรื่องเหล่านี้ด้วยเพราะฉะนั้นโครงการนี้ก็พยายามที่จะ ทำให้มันเห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้น
ครับ
โดยท่านประธานท่านใหม่นะซึ่งมาต่อจากท่านเฉลิมชัยเฟื่องคอนนะ
ครับ
ท่านเป็นประธานอนุกรรมาธิการและท่านก็เน้นว่าอยากจะให้มีการขยาย เน้นไปถึงบทบาทสิทธิหน้าที่ของผู้แทนปวงชนผู้แทนปวงชนก็มีใครบ้างเลยครับ
ครับ
มีสสนะสวนะครับหน่วยงานต่างๆของภาครัฐ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่จะทำให้การเลือกตั้งนี้บริสุทธิ์และยุติธรรม
อืม
และหน้าที่ของตัวเองว่าต้องทำไงบ้างนะครับก็นี้ก็เป็นที่มาแล้วเราก็ได้มีการเริ่มเมื่อเดือนกันยาตุลาก็เริ่มที่จะมาดูว่าจะทำอะไรบ้างพอดีมีเรื่องเร่งด่วนก็คือมีการเลือกตั้งอบต.
ครับ
คือการเลือกตั้งระดับท้องถิ่นขึ้นก็เลยนำเรื่องนี้เข้ามาพิจารณาด่วนก่อน
ครับ
แต่เรื่องอื่นก็มีแต่ละท่านเนี่ยรับหน้าที่ไปว่าในด้านของอย่างเช่นสวเนี่ย
ครับ
ก็มีท่านสว3ท่านซึ่งเป็นที่ปรึกษาของโครงการเนี่ย
ครับ
เป็นผู้หาสรรหาการรณรงค์เหล่านี้นะครับสสนะทางประชาชน
ครับ
นะทางกกต.ทางหน่วยราชการทั้งหมดนี้ก็จะมีคนที่รับผิดชอบไปเป็นส่วนๆไป งานนี้ก็กำลังดำเนินการอยู่ในเฟสแรกเนี่ย
อืม
หมายถึงขั้นตอนแรกจะทำในขั้นตอนประมาณ6 เดือนเนี่ย
ครับ
แล้วเสร็จแล้วก็มาพิจารณาดูว่าหลังจากนั้นควรจะต้องมีการรณรงค์อย่างไร
ครับ
ให้มันดียิ่งขึ้นหรือว่าให้มันหนักแน่นขึ้นนี่ก็เป็นที่มาตั้งแต่เริ่มต้นครับ
จริงๆแล้วโครงการที่ท่านเป็นประธานอยู่เนี่ยมันมีวัตถุประสงค์อะไรบ้างครับพอที่จะให้ประชาชนทางบ้านรับทราบในเรื่องของวัตถุประสงค์ที่จัดตั้งขึ้นมา
วัตถุประสงค์ที่สำคัญเนี่ยผมขออนุญาตนิดนึงนะฮะก็คือว่า
ได้ครับท่าน
วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อเป็นการที่จะ เขาเรียกว่ารณรงค์ให้ปวงชนผู้แทนปวงชน
ครับ
นะก็คือทราบอยู่แล้วสสอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
แล้วก็ผู้มีส่วนร่วมทางการเมืองก็มีประชาชน
ครับ
นะหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเนี่ยให้ตระหนักในบทบาทของเขาว่าเขามีบทบาทอะไรในทางการเมืองเขามีสิทธิอะไรในทางการเมืองเขามีหน้าที่อะไรในทางการเมือง
ครับ อืม ครับ
อืมครับ
ต้องให้เขารู้บางท่านเขาไม่รู้เหมือนกันนะว่าเอ๊ะ เขาอยู่ตรงนี้เขาควรจะต้องทำอย่างไรทั้งที่เขาควรจะรู้อยู่แล้ว
ครับ
นะบางท่านก็ไม่ทราบเหมือนกันประชาชนเองก็เหมือนกัน
อืม
ประชาชนเลือกอย่างเช่นเลือกอบต.เนี่ย
ครับ
บางท่านยังนึกว่าเข้าไปอยู่ในสภานะครับบางท่านคิดว่าเข้าไปเพื่อเรื่องกฎหมายเรื่องอะไรไม่เกี่ยว
คนละส่วนกัน
อบต. มันเป็นเรื่องของการพัฒนาท้องถิ่น
ครับ
นะจะเรื่องดินน้ำลมไฟอะไรก็แล้วแต่ที่ในสิ่งแวดล้อม
พูดง่ายๆอบตคือทุกสุขชาวบ้าน
เหล่านี้ ใช่ครับเป็นเหมือนกับแม่บ้านเป็นเหมือนแม่บ้าน
ครับ บางคนอยากเข้าไปแต่ไม่รู้บทบาทตัวเองก็มีนะ
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นตัวที่เราคิดว่าจำเป็นจะต้องมีการรณรงค์ขึ้นนะ
ครับ
อันนี้วัตถุประสงค์สำคัญก็คือว่าต้องการที่จะให้ มีการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนมากขึ้น
ครับ
ในขณะเดียวกันก็ต้องการที่จะส่งเสริมและพัฒนาการเมืองของประเทศโดยรวม
ครับ
ให้มีความรู้สึกเป็นประชาธิปไตยนะมีพระมหากษัตริย์เป็นพระประมุขเนี่ย
ครับ
ให้มันฝังแน่นอยู่ในประชาชน
ครับ
แล้วก็อีกที่สำคัญที่สุดที่เราต้องการคือต้องการที่จะเสริมสร้างความรู้ที่สำคัญก็คือค่านิยมของคนไทยว่าเรามีค่านิยมอย่างไรเพราะที่เป็นมาอยู่บางทีเนี่ยค่านิยมที่มีอยู่เดิมเนี่ยมันมีค่านิยมที่ผิด
อืม ครับ
ครับ
และทำให้เกิดความเสียหายต่อประเทศ
ยังไงครับอาจารย์เงินไม่มาการไม่เป็นอย่างนี้เป็นค่านิยมที่ผิดนะฮะ
ด้วยซ้ำไป หมายถึงอะไรนะฮะท่าน
เหมือน
สโลแกนนะฮะที่ชาวบ้านพูดกันว่าส่วนใหญ่เงินไม่
สโลแกนเงินไม่มากาไม่เป็น
อ๋อ
มากาไม่เป็น
ใช่ครับอันนี้กลายเป็นเรื่องตลกไปเลยทั้งที่เป็นเรื่องซีเรียสมาก
ครับ
แต่เป็นเรื่องจริงนะ
เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ก็มีเรื่องที่เกิดขึ้นจริงครับ
ใช่นะฮะแล้วมีวัตถุประสงค์อะไรเพิ่มเติมไหมครับท่าน
อันนี้ก็เป็นตัวหลักสำคัญที่เป็นตัวใหญ่
อ๋อครับ
นะตัวอื่นก็ต้องลงไปดูใน detail ว่าจะต้องไปถึงไหนไปโรงเรียนไหมต้องการให้นักเรียนนะมีความรู้เข้าใจยังไง
อืม
อืม
ต้องการแม้แต่คนสอนครูเนี่ยเขามีบทบาทยังไง
ครับ
อันนี้ก็เป็นรายละเอียดที่ในแต่ละหัวข้อที่จะทำต่อไปครับ
จากการที่มีการประชุมหารือกันในการขับเคลื่อนโครงการเนี่ยผล feedback เป็นยังไงบ้างฮะการตอบสนอง
เนื่องจากเราเพิ่งเริ่ม ในระยะสั้นสำหรับเรื่องโครงการนี้นะครับ
ในส่วนอบตเนี่ย
นะอบต.
ครับผม
เนี่ยแต่ว่าเท่าที่ทำขึ้นมาเนี่ยเราก็ได้รับความร่วมมือดีนะในเรื่องของการสรรหาความขวัญก็มีผู้ที่ส่งคำขวัญมาในระดับอันนี้อาจจะแคบหน่อยเพราะเราจะเลือกเดือนพฤศจิกาแล้ว
ครับ
นะต่อไปอาจจะต้องกระจายมีการประกวดว่าคำขวัญที่ไหนดีแล้วเสร็จแล้วเราก็ใช้สิ่งนี้ส่งมาให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะยิ่งกกต.
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นหน่วยงานสำคัญที่จะเป็นผู้ดำเนินการในการเลือกตั้ง
ครับ
นะได้มีการ ส่งไปในท้องถิ่นส่งไปในที่ต่างๆนะส่งไปทางกระทรวงมหาดไทย
ครับ ครับ
นะส่งไปทางหลายๆหน่วยงานของรัฐที่สำคัญและในขณะเดียวกันเราก็มองถึงภาคเอกชนด้วย
ครับ
ครับ
นะอาจารย์ทราบดีเพราะอาจารย์ก็เป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์
ใช่ครับ
ซึ่งจะเน้นในเรื่องของด้านภาคเอกชน
สื่อสารสื่อมวลชนใช่
นะการศึกษาสื่อสารมวลชนต่างๆเนี่ยที่จะช่วยทำให้มันขยายมากขึ้น
ครับ ครับ
โดยเฉพาะยิ่งที่เราอยากจะเน้นไปก็คือว่าต้องยอมรับว่าในปัจจุบันเนี่ยสื่อที่สำคัญเนี่ย อาจจะไม่ใช่กระแสหลักที่เป็นอยู่แล้วแต่มันกลายเป็นสื่อกระแสรองที่เราเรียกพวกโซเชียลมีเดียพวก network ต่างๆเนี่ย
ครับ
อินเทอร์เน็ตที่ว่าเนี่ยมันสามารถที่จะเข้าถึงประชาชนได้ชัดเจนมากขึ้น นะซึ่งอาจารย์ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้
ซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยนะอย่างพวก Line Facebook Instagram Twitter สื่อเหล่านี้พวกนี้ปัจจุบันนี้ค่อนข้างที่จะเป็น
ครับ ครับ
ตัวกระจายข่าวได้ไวแล้วก็ทั่วถึงด้วย
ถึงได้ไวครับไวแล้วก็ทุกเวลาเพราะคนถือมือถือตลอดเวลา
ด้วยซ้ำไปใช่ไหม ทีนี้ผมต้องถามท่านนายกผมแล้วล่ะท่านดร.ยานวิสิทธิ์ครับท่านในฐานะนายกสมาคมเรามองสมาคมผู้สื่อข่าวเรามองเรื่องของการเลือกตั้งยังไงบ้างครับท่านครับท่านนายก
จากการที่ทางสมาคมเราไปสัมผัสเนาะแล้วก็สมาคมสาขาในจังหวัดต่างๆก็ส่งข้อมูลเข้ามามีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันตลอดเวลาในการเลือกตั้งครั้งนี้ค่อนข้างประชาชนค่อนข้างตื่นตัวค
ครั่บ
อนข้างเยอะในการเลือกตั้งเพราะว่างเว้นมาหลายปีเนาะท่านดร.สมชาย
ครับ
แต่ก็เป็นปัญหาอยู่บ้างนะปัญหาน่าจะเกิดขึ้นหลังเลือกตั้งค่อนข้างเยอะก็ทางคณะกรรมาธิการของท่านดร.สมชายทำเรื่องนี้มาผมว่าถึงแม้จะระยะสั้นแต่ถ้าสื่อสารให้ทั่วถึงก็จะเป็นเรื่องที่ดีครับจะเป็นบุรคุณประโยชน์ต่อประชาชนที่จะเลือกสอบต.หรือสมาชิกอบต.ทั่วประเทศที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ 28 นี้ฮะแต่ว่าปัญหาต่างๆบางเรื่องเราก็อาจคงพูดไม่ได้อาจจะไปเคารพสิทธิคนอื่นนี้ฮะตามที่เราไปได้เห็นได้รู้ข้อมูลมาก็ได้แต่เก็บข้อมูลมาเอาไว้หลังการเลือกตั้งหรือการเกิดเหตุแล้วเราจึงสามารถนำเสนอในด้านข่าวสารได้ในการร่วมแต่ครับให้วิเคราะห์อีกที
ค่อยมาวิเคราะห์อีกที
ตอนนี้เราก็สั่งสมาชิกเราทั่วประเทศเก็บข้อมูลไว้อยู่ฮะว่าให้เก็บข้อมูลการเลือกตั้งครั้งนี้ใครอยู่ในเขตไหนหน่วยไหนก็ให้หาข้อมูลไว้ให้มากที่สุดนะ
ครับ ท่านดร.สมชายท่านมีข้อเห็นยังไงครับจากการที่สมาคมเราสื่อมวลชนได้ลงไปพื้นที่มาจริงๆแล้วเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าไอ้เรื่องของการทุจริตเนี่ยถามว่ามีไหม
มีทุกที่ฮะ
การซื้อเสียงมีไหมการตอบแทนหลังจากการเลือกตั้งตรงนี้มีไหมท่านคิดว่ายังไงครับ
เรื่องนี้ผมเรียนตามตรงนะ
ครับ
เราตั้งความหวังไว้
ครับ
ว่าประชาชนเมื่อมีความรู้มากขึ้น
ครับ
ก็คงจะเข้าใจที่จะแยกแยะระหว่างการตอบแทนบุญคุณตอบแทนน้ำใจกันยังไง ท่านเชื่อไหมครับว่า
ครับ
ผมเคยคุยกับเพื่อนต่างประเทศเรื่องการเมืองเนี่ย
ครับ
นานมาแล้วพูดถึงเรื่องว่าเมืองไทยปัญหาใหญ่คือเรื่องการซื้อเสียง
ครับ
เขาพูดไงมะ
ครับ
เฮ้ยมันซื้อเสียงได้ยังไงอ่ะ
เขาไม่เข้าใจ
อ้าวเขาซื้อยังไงในเมื่อมันไม่มีของที่ให้
มันไม่ใช่เซเว่นอีเลฟเว่นนะซื้อขายก็ได้ไง
มันไม่ได้ยื่นหมูยื่นแมวกันที่ไหนล่ะ
เขาเป็นงง
เขาก็งงอ่ะซึ่งคือคล้ายๆว่าเขาซื้อทำไมซื้อเอาเงินให้ไปเขาจะเลือกใครก็ไม่รู้เพราะของเราไม่รู้ได้หรือเปล่าด้วยซ้ำไป
ฮะ
ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เขางงมากแต่ประเทศไทยเราไม่งง เพราะว่าเราเนี่ยมันติดอยู่กับค่านิยมเดิมที่ว่าเหมือนว่ามีบาปบุญคุณโทษอะไรเงี้ยใช่ครับว่าถ้าเขาให้มาจะต้อง
ใช่
อ่า
ตอบแทน
ใช่
นะเขาให้มาถ้าไม่ทำแล้วถือว่าบาปหรือว่า ไม่ทดแทนบุญคุณนะทำนองนั้นหรือแม้แต่ไม่ต้องให้เงินนะเอามา <laughs> ช่วงนี้ไปพ่นโควิดที่ตรงไหนเนี่ย
ครับ
ก็
เป็นไปได้เป็นการทดคะแนนเสียงไว้ก่อน
นั่นแหละคือการตอบแทนบุญคุณที่มันในสังคมไทยเรามันมีมาโดยตลอดถูกปลูกฝังมาเลยถูกไหมท่าน
ชาวบ้านก็จะเลือกละนะ ใช่
ครับ
เพราะเราจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นงานศพงานแต่งงานสารพัดงานหรือการช่วยเหลือถูกไหมเราจะเห็นว่านักการเมืองไม่ว่าจะเป็นระดับชาติหรือนักการเมืองระดับท้องถิ่นเนี่ยนะฮะกับชาวบ้านเนี่ยอย่าลืมนะครับบางครั้งเนี่ยชาวบ้านถูกตำรวจจับโดยเฉพาะเนี่ยเรื่องของการพนันถูกไหมท่านนายก
อืมใช่
ถูกไหมถูกเรื่องการพนันถามว่าใครประกันตัวบางทีอาจจะเป็นสส
ครับ
บางทีอาจจะเป็น อบต.ด้วยซ้ำไปถูกไหมที่ไปประกันตัวเพราะฉะนั้นความผูกพันในสังคมไทยเราเรื่องพวกนี้การตอบแทนกันมันมีตลอดเวลา ถึงตรงนี้เราจะสร้างจุดอย่างไรที่จะให้สังคมไทยเราเนี่ยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการมีสิทธิ์ในการเลือกตั้งเนี่ยใช้สิทธิ์แบบเต็ม 100% คือมองถึงคุณสมบัติคนดีที่จะมาทำงานถูกไหมท่านตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นประเด็นที่เรากำลังจะคุยกันเดี๋ยวเรามาต่อในช่วงที่2ซึ่งเราจะคุยกันในเรื่องของ keyword ที่ทางท่านดร.สมชาย สาโรวาทประธานโครงการดังกล่าวเนี่ยรณรงค์ให้ผู้แทนปวงชนและผู้มีส่วนร่วมทางการเมืองได้ตระหนักในบทบาทสิทธิหน้าที่และความรับผิดชอบเพื่อพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนเดี๋ยวเรามาคุยในช่วงที่2ต่อนะครับพักเบรกสักครู่ครับ
ครับ